ครับท่าน
ครับกราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับผม อาจจะ ขออนุญาตที่จะ อธิบายเพิ่มเติมเหตุผลที่เราเสนอเข้ามาส่วนการที่จะ อาจจะต้องมีการหารือว่า จะต้องมีการอภิปรายเรื่องนี้ไหมแต่ว่าอธิบายเหตุผลเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับว่า เพื่อจะให้เกิดความชัดเจนสร้างความเข้าใจใน ส่วนของสมาชิกทุกท่านนะครับว่า ชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ย นิยามจริงก็คือถามว่าเป็นคนไทยไหมก็เป็นคนไทยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญคือเราต้องการที่จะยกระดับในเรื่องของ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในเรื่องของการที่ลดช่องว่างที่จะไม่ให้เข้าถึงที่ผ่านมาสิทธิขั้นพื้นฐานทั้งหลายนะครับให้เกิดความเท่าเทียมกับสังคมใหญ่ของเรานะครับ รวมไปถึงที่จะลด การที่เกิดการเลือกปฏิบัติทั้งหลายนะครับสถานการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นอย่างที่หลายท่านได้เรียนไปแล้วเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการเสนอให้มีคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเข้าไปในบทนิยามของกลุ่มชาติพันธุ์คือให้โอบรัดความหมายนี้ไว้ด้วยทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยต้องดูข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าเรามีตัวตนที่เป็นชนเผ่าพื้นเมืองมีอยู่แล้วนะครับคำนี้เนี่ยถ้าเราจะไป ศึกษาเท้าความประวัติศาสตร์จะเป็นสมัยไหนก็ตามนะครับ ซึ่งสำหรับในกลไกของรัฐเองเราอาจจะคุ้นชินกับคำว่าชาวเขาชาวเลหรือชาวบนหรือชาวต่างๆที่พยายามจะเรียกกลุ่มคนที่มีอัตลักษณ์ลักษณะเฉพาะอยู่ใน บริบทพื้นที่ภูมิภาคต่างๆอันนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นที่มาของเมื่อเรานิยาม ประเด็นที่เป็นภาพรวมของกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเข้ามาหลอมรวมเพื่อจะให้เกิดกลไกเกิดการขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาร่วมกันเนี่ยเรามีทั้งคำว่าชนเผ่าและชนพื้นเมือง แล้วก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้เวลาเรามาใช้ในประเทศไทยก็จะมีคำว่าชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์คำว่าชนเผ่าพื้นเมืองหรือพัฒนาการก็เหมือนคำที่ เมื่อท่านคู่ท่านวุฒิสมาชิกได้พูดถึงเรื่องคำว่าชาติคนไทยหรือชาวไทยหรือวัฒนธรรมไทยก็เป็นประวัติศาสตร์ที่มันมีวิวัฒนาการของคำนะครับ นั้นคำเหล่านี้มีอยู่จริง ผมอาจจะขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องของ ถ้าเราดูย้อนกลับไปสักประมาณ 20 ปีที่ผ่านมานี่เองครับเราจะเห็นคำนี้เนี่ยจะมีการใช้อยู่ทั้งในทางวิชาการไปจนถึงในการรวมกลุ่มพี่น้องที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมีอัตลักษณ์ลักษณะและประสบปัญหาร่วมกันเนี่ยมาในนามของชนเผ่าพื้นเมืองเริ่มมีมากขึ้นนะครับเราคงจะรับทราบนะครับว่าตั้งแต่ 250 แล้วที่มีการจัดตั้งเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมที่จะให้สังคมได้รับรู้การมีตัวตนของชนเผ่าพื้นเมืองไปจนถึงเมื่อปี 258 นะครับเราก็มีสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย ก็มีการหลอมรวมที่จะให้สมาชิกที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ระบุตนเองก็เป็นชนเผ่าพื้นเมืองได้เข้ามาร่วมขับเคลื่อน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของนโยบายในเรื่องของการแก้ปัญหาประเด็นร่วมทั้งหลายปัญหาร่วมทั้งหลายที่ประสบกันอยู่นะครับร่วมกับกลไกที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคการเมืองหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนหน่วยงานของรัฐเองอันนี้ผมว่าเป็นกลไกที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนั้นสิ่งสำคัญเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่เราพยายามเสนอให้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยกฎหมายที่กำลังทำอยู่นี้นะครับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยให้โอบรัดคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเข้ามาเนี่ย เจตนารมณ์สำคัญเนี่ยผมคิดว่าเราหวังที่จะให้ หลักการ เจตนารมณ์ของการเสนอกฎหมายหนึ่งร่างนะคือร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยพ.ศ. จุดๆซึ่งพวกเราได้เสนอเข้ามาแต่264ในชั้นของ ทั้งในส่วนของสสนะครับจนถึงขณะนี้เนี่ยถือว่าหลักการเหล่านี้เนี่ยยังอยู่ ในการจัดทำพิจารณาแก้ไขในส่วนของ กรรมาธิการของสมาชิกวุฒิสภาที่นี่ด้วยนะครับก็เป็นที่มาของการเสนอว่าคำเหล่านี้เนี่ย หวังผลที่จะให้สมาชิกวุฒิสภาได้รับทราบที่มาที่ไปและการมีอยู่จริงของชนเผ่าพื้นเมืองเพื่อจะโอบรับคำนี้ให้อยู่ในกฎหมายนี้ นะครับอันนี้คงเป็นเจตนารมณ์ที่อยากจะเรียน ย้ำเข้าไปในเวทีครั้งนี้นะครับขอบคุณครับผม
ครับงั้น